คุณภาม
ว่าไงครับ
ทำไมปีนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีจัง
ถามถูกวันซะด้วย นี่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลจากพี่ตั๊กมาเลยนะเนี่ย คำถามเนี่ยผมบอกตรงๆนะ ไม่ใช่แค่ผมที่ตอบยากนะครับ แม้กระทั่งแฟนลิเวอร์พูลเองอ่ะต้องใช้คำนี้แล้วกัน บางทีเขายังคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะดีได้ขนาดนี้นะครับ ผมคาดไม่ถึงว่าลิเวอร์พูลจะดีขนาดนี้ พรรคพวกผมที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็คาดไม่ถึงว่าจะมาดีได้ขนาดนี้ ผมเชื่อว่าผมพูดถึงตรงเนี้ย หลายคนที่กำลังดูผมอยู่ตรงเนี้ย ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าทำไมลิเวอร์พูลกูมาได้ขนาดนี้วะ กูคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลกูจะดีได้ขนาดนี้ ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยเม้นเอาตอนท้ายนะ แต่ถ้าถามว่าทำไมล่ะ ถึงดีได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาเล่ากัน ก่อนอื่นนะครับ เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ไปกดติดตาม YouTube ภามอยากคุย แล้วก็ Facebook Fanpage ภามอยากคุยให้นะ ยังไงไปกดติดตามได้นะครับ ใครยังไม่ได้ตามไปตามให้หน่อยทุกแพลตฟอร์มของผมเลยนะ ทั้งช่องนี้ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ โอเค ผมเอาสรุปมาแค่ไม่กี่ข้อแล้วกัน จริงๆ เหตุผลมันเยอะมากนะครับ ข้อแรกอย่างที่เราพูดไปหลายๆครั้งเนาะ อาร์เนอร์เขาค่อนข้างโชคดีนะครับ แต่อย่าเพิ่งด่าผมนะ คำว่าโชคดีคือเขาได้ทีมที่แม่งโคตรดี ระบบที่โคตรดี นักเตะที่โคตรดี คุณมีนักเตะระดับเคเรเฮอร์ อาริซงเบเกอร์ ฟันไดเทรนต์ โรเบอร์สัน โคนาเต้ นะครับ แมสลิเตอร์นี่แชมป์โลกนะครับ มีซาร่า มีดีอาร์ต มีนูนเยส มีโชต้า และอีกหลายคน นักเตะพวกนี้พร้อมที่จะฟอร์มดีได้ตลอดเวลา และพร้อมที่จะพัฒนา หรือบางคนแม้จะอยู่ในช่วงที่เริ่มโรย ก็ยังมีความ เขาเรียกว่าความสุดยอดในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นซาร่า ฟันไดอะไรเงี้ย แต่ท่านนี้ท่านนั้นก็ต้องให้เครดิตอาร์เนอร์อยู่ดี ข้อ 2 ครับ นักเตะหลายคนมาฟอร์มดีในปีนี้ ลองคิดดูดิ แฟนลิเวอร์พูลยังอึ้งกับฟอร์มเคอร์ติสโจนใช่ไหมล่ะ นี่ก็อึ้ง ช่วงนี้ดีแบบไม่ได้เอาฮา ดีแบบดีจริงๆอ่ะไหนจะไรอันกราเฟนแบก ไอ้นี่นี่ซ้ำให้เลย แฟนลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งผมเองอ่ะ พูดแทบตายว่าต้องเอากลางรับ ตอนนี้เผลอๆถ้าได้ซูเบเมนดี้มาตอนซัมเมอร์นะ ลิเวอร์พูลอาจจะฟอร์มไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าวันนั้นเอาซูเบเมนดี้มาแล้วไม่ได้ให้คาเฟนแบกเล่นกลางรับ วันนี้ฟอร์มลิเวอร์พูลอาจจะไม่ดีอย่างนี้ก็ได้ คาเฟนแบกเองวันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ตัวหมุนเวียนที่แฟนลิเวอร์พูลไม่ได้ไว้ใจก็ได้ เห็นไหมครับ และในจะดีอาร์ตที่แม่งฟอร์มพุ่งทะยานมากใน ฤดูกาลนี้กับ ระบบของอาร์เนอร์ เคเรเฮอร์นี่แบบด้วยความที่พ่อหมีเจ็บฟอร์มดีมาก และอีกคนหนึ่งโคนาเต้ปีนี้ก้าวกระโดดขึ้นมาแบบ แทบจะดีเท่ากับฟันไดแล้วอะแต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะบอกนักเตะฟอร์มดี นักเตะฟอร์มดีก็ต้องมาจากระบบและความมั่นใจที่โค้ชให้วิธีการเล่นที่โค้ช สั่งให้เล่น เพราะฉะนั้นอาร์เนอร์ก็รับเครดิตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคาเฟนแบทเนี่ยอาร์เนอร์รับไปเต็มๆเลย และข้อที่ 3 ครับหนึ่งในเหตุผลที่ลิเวอร์พูลอยู่จ่าฝูงณวันนี้ คู่แข่งบาดเจ็บกันเยอะมากซิตี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ความโชคดีอย่างของอาร์เนอร์คือแบบ คุณคิดดูอะเจเกนคล็อปอยู่มา 8-9 ปีอยู่มาเกือบ 10 ปีอะไม่เคยมีฤดูกาลไหนที่เจเกนคล็อปได้เปรียบ เป๊ปกัวเดียโอล่าในเรื่องของตัวผู้เล่นเลยแต่ปีนี้ได้เปรียบ ผมเชื่อว่าถ้าเป๊ปและซิตี้ไม่เจ็บกันละนาวอย่างนี้เซนเตอร์แม่งต้องเอาดาวรุ่งยืนคู่กับไคลวอลเกอร์ขนาดนี้ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นนะที่ซิตี้จะแพ้4นัดรวดนะครับหรืออาร์เซนอลเอง ถ้าพวกเขาอยู่ในจุดที่แบบไม่ได้เจ็บมาหรือไม่ได้เสียโมเมนตัมการเยือนเอมิเรตส์สเตเดียม ก็อาจจะเก็บผลการแข่งขันอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ได้แต่ผมไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลฟุตนะครับฟลุกนะครับเขาก็ดีแหละ การมาถึงตรงนี้ได้ลิเวอร์พูลก็ต้องดีนะครับอาร์เนอร์แม่งดีเกินคาดวันนี้หลายๆคนนะครับมาตามแซะผมมาตามที่จะแบบมาถามผมว่าไหนอาร์เนอร์โค้ชใหม่ไหนอาร์เนอร์โค้ชใหม่ก็เขายังเป็นโค้ชใหม่จริงๆนะครับเขายังประสบการณ์น้อยในพรีเมียร์ลีกจริงๆเขายังเป็นโค้ชที่แบบเพิ่งจะมามีชื่อเสียงแบบ ระดับแบบเนี้ย ตอนมาคุมพรีเมียร์ลีกจริงๆแต่ก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งครับว่าอาร์เนอร์แม่งมีของและก็ต้องจับตาดูครับว่า ฤดูกาลนี้จะไปจบตรงไหนฤดูกาลหน้าจะเป็นอย่างไรและฤดูกาลที่3ที่4ถ้าเขาเป็นผู้เล่นในมือของเขาทั้งหมด ผู้เล่นของเจอร์เก้นคล็อปเริ่มทยอยออกไปทีละคน2คน วันนั้นเขาจะทำได้ดีเหมือนวันนี้ไหมแต่วันนี้เขามาไกลเกินกว่าที่ผมและแฟนลิเวอร์พูลจำนวนมากคาดคิดแล้วครับมันดีเกินคาดจริงๆก็มาดูกันจะได้กี่แชมป์จะไปจบที่ตรงไหนนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะ